มาเดินป่าที่ อุทยานแห่งชาติภูพระบาท มาในรอบ สิบ ปี และนี่คือบรรยากาศนะ ทำดีมาก แต่งตัวแบบชิวๆครับวันนี้ เดี๋ยวไป เดินชมกันทุกคน มาเดินป่าที่ อุทยานแห่งชาติภูพระบาท มาในรอบ สิบ ปี และนี่คือบรรยากาศนะ ทำดีมาก แต่งตัวแบบชิวๆครับวันนี้ เดี๋ยวไป เดินชมกันทุกคน สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็เดินเข้ามาใน อุทยานแล้วนะทุกคน และนี่คือเหล่าแม่ๆนะ ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็ยังมีคนอยู่นะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีคน แต่ว่า ก็ยังมีคนมา ชมอยู่ มาเที่ยวอยู่ มีตั้งแต่เด็กยัน ผู้สูงอายุเลยอะ แล้วก็ที่นี่นะครับ ค่าเข้า คนไทยนะ ยี่สิบบาท แล้วก็ ถ้าใครอยากขี่รถกอล์ฟนะฮะ มีรถกอล์ฟบริการด้วย ยี่สิบบาทครับผม ส่วนใครที่อายุเกิน หกสิบ ปีนะฮะ ก็ ขึ้นรถกอล์ฟฟรีนะฮะผม โอเค เดี๋ยวเดินกันต่อ ไป โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่หอนางอุสานะฮะ จุดแรก สวยงามมากนะฮะ เมื่อกี้เราก็แอบถ่ายรูปไปเล็กน้อย โอ้โห ไม่ได้มานานมากทุกคนดู คือแบบว่า จำ ภาพเดิมไม่ได้เลย แต่ ตอนที่มาเด็กๆอะคือเนี่ยมันจะเป็นแบบพวก เขาเรียกว่าเนินหิน แต่ก่อนจะเป็นแบบ มันจะมีความชื้นด้วยเพราะว่ามันเป็น อากาศมันมันร้อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่โดยรวมก็ ยังเหมือนเดิมนะทุกคน ดูดิ สวยงามมาก ใครอยากมาเที่ยวนะฮะ อุทยานแห่งชาตินะครับผม ภูพระบาท จังหวัดอุดรธานี นะฮะ ก็มาได้นะครับ